ครับตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ
สวัสดีครับ ปั้นเที่ยวเลี้วปักวันนี้นะครับ จะพา ไปดูนะครับ บรรยากาศนะครับ เวลา ตอนเย็นนะครับ ที่อำเภอปักธงชัยโดยรอบๆนะครับ โดยเส้นทางที่จะปั่นวันนี้นะครับ ไป ดูนะครับทิวทัศน์นะครับ ของความสวยงามและบรรยากาศโดยรอบของอำเภอปักธงชัยนะครับ เชิญติดตามได้เลยนะครับ ครับเส้นทางวันนี้นะครับ จะยูเทิร์นนะครับ กลับไปทาง บ้าน กุดน้ำอ้อมนะครับ โดยการปั่นเส้นนี้นะครับ ผมก็จะปั่น ทุกวันอาทิตย์นะครับ เพื่อ ออกกำลังกายนะครับ เรามา ดูบรรยากาศโดยรอบกันได้เลยนะครับ
มากเลยครับตอนนี้
ครับตอนนี้นะครับเรามาถึงทุ่งนาแล้วนะครับ ค่อนข้างจะทางคดเคี้ยวนะครับแล้วก็มีรถ ที่ใช้สัญจรไปมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่บรรยากาศ สวยมากครับบรรยากาศแบบ สวยจริงๆนะครับลองชมดูกันเลยนะครับ
ครับ บรรยากาศทุ่งนาครับผม ก็
ครับก็ได้เห็นความสวยงามไปแล้วนะครับเราก็เดินทางต่อนะครับจุดหมายของเรานะครับอีกประมาณห้ากิโลนะครับ โดยนะครับปั่นผ่านนะครับ เส้นทางนะครับที่ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับคนเก่าสมัยโบราณนะครับได้พูดถึงเจ้าที่ตรงนี้ก็คือป่าช้าเก่านั่นเองนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ปั่นมาถึงบ้านทุ่งจานแล้วนะครับ ซึ่งมี การสัญจรมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ผ่านทุ่งนานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หอมไปด้วยดงป่ากล้วยนะครับ ที่มี อุดมสมบูรณ์นะครับ หลายๆด้านหลายๆอย่างนะครับ ความสวยงามนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ชอบจริงๆครับผม ครับตอนนี้นะครับ เราก็ปั่นมาถึงทาง แยกนะครับ ที่จะออกไปหมู่บ้านนกออกนะครับ โดยเส้นทางเส้นนี้นะครับ จะต้อง อ่า ข้ามถนนนะครับ ตรงตลาดนัด นะครับ ตรงบ้านจานนะครับ แล้วเราก็จะข้าม ถนนไปฝั่งบ้านนกออกนะครับ ติดตามมาได้เรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้กำลังข้ามถนนมา ทางหมู่บ้านนกออกนะครับ ทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นตลาดนัดนะครับ ซึ่งตลาดนัดตรงนี้นะครับ ของกิน มีอย่างมากมายนะครับ ใครสนใจก็แวะมาได้นะครับ เปิดทุกวันนะครับผม ครับตอนนี้ก็ปั่นมาเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ ทั้งสองฝั่งทางนะครับ เอ่อ ก็ได้เหงื่อพอสมควรนะครับ ซึ่งเส้นทางเส้นนี้นะครับ น่าปั่นเที่ยวมากจริงๆครับผม ท่านไหนที่สนใจก็ ลองแวะมาปั่นดูนะครับ อีกทั้งสองฝั่งนะครับ ยังมีวัดนะครับ ที่คอยให้เรานะครับ หรือท่านไหนที่สนใจนะครับ แวะทำบุญนะครับ เป็นเส้นทางทำบุญเก้าวัดนะครับ เส้นทางนี้ถ้าใครมีโอกาสเรียนเชิญได้นะครับครับ ตอนนี้เราก็ปั่นมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงหมู่บ้านนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับของถนนนะครับของอำเภอปักธงชัยนะครับ อ่า ซึ่งบรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ อ่า บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ อ่า แต่การปั่นแต่ละครั้งนะครับ จะต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าการสัญจรค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ ในช่วงเวลาค่ำๆแบบนี้นะครับครับ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ฝั่งซ้ายก็คือวัดกุฎหิรัญญาวาสนะครับ ก็คือเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ สามารถแวะทำบุญได้นะครับ ถ้าท่านมีความประสงค์นะครับ ถึงแล้วครับผมจุดหมายปลายทางนะครับ ด้วยการปั่นจักรยานนะครับ ระยะทางประมาณ แปด กิโลนะครับ ด้วยใช้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศรอบๆนะครับ เส้นทางนะครับที่เราปั่นมานะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับ ปลายทางนะครับ เป็นไงบ้างครับ เส้นทางพอได้ไหมครับ ถ้าท่านไหนสนใจที่อยากจะมาปั่นนะครับ ก็สามารถปั่นได้เลยนะครับ มาดูทิวทัศน์สองข้างทางนะครับ ว่ามีความสวยงามขนาดไหน ส่วนคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามครับ สวัสดีครับ